สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่ดาแฟมิลี่นะคะ
ครั้งแรกนะ ครั้งแรกที่ที่พี่สาวจะได้ชิมกาแฟของ
เออ
ที พี Coffee
เพราะปกติเสร็จน้องชายหมด
ใช่โอ้โหเอาเอามาแต่ละอันที่ เอฟ ซี สั่งให้
ไม่ก็คือมันอร่อยมันหอมไง
ห่อไปหมดเลย มันหอม
อืม
อ๋อ
นี่ชงครั้งแรก พี่บอกว่าเอ้ยกาแฟอะไรทำไมหอมจังเลย วิ่งออกมา
โอ้ยหอมจริงๆด้วย
ยังไม่ได้ชงเลยอ๋อชงไปแล้ว
หอมแล้วชวนรับประทานเลยนะ
พอแล้ว
ตื่นนอนมาแล้วก็ ที พี Coffee นะคะ
แต่ว่ามันหอมพอมันหอมแล้วก็แบบสั่งไว้
อ๋อ
อืม
ตอนนี้นะคะ
หอม ก่อนไปลุยงานแล้วก็กิน
โอ้โห
ที พี Coffee ก่อน
แต่ว่ามันร้อนมาก
น่าอร่อย
น้ำร้อนน้ำร้อน
หอมหอม ตอนนี้ก็คนคนคน
เอาซ่องมันนี่แหละค่ะคนพี่น้องบ้านๆ
อันนี้เพิ่งตื่นนะ
ตื่นมาก็กินกาแฟเลยค่ะ เพราะว่าไม่มีแรงแล้ว
ไม่มีแรงหมดแรง
อืม
หมดแรงค่ะ ต้อง
หอม
ต้องดื่มกาแฟค่ะ
หอม อันนี้คือเรากินประจำอยู่แล้วเลยพี่สาวกินครั้งแรก มันฮ้อน เอาน้ำแข็งมาใส่กระหล่อมใส่
ต้องจิบเบา
มันลวกลิ้นแล้ว หาน้ำกันได้ปะนี่
คนที่กินกาแฟประจำนะคะ นี่ก็คือคนนี้นะคะ หลับ เอามาทีไร
คือเมื่อวานกินไปแล้ว <laughs> นอนไม่หลับวันนี้ก็เลยมาหลับช่วงเช้า
เอามาทีไรก็จะเอามาให้ลูกชายนี่แหละ เพราะว่าเขาชอบมาก
อาการอาการกาแฟ
เป็นยังไง หมดแรง
ๆหมดแรงค่ะ ต้องกินกาแฟค่ะ
มันแซ่บ
อ๋อ
ถ้าไม่ได้กินกาแฟนี่ไม่มีแรง
โหพี่น้องนะคะ
โอ้ยมันฮ้อน
พี่น้องคู่นี้นะคะ
กินไม่ได้มันฮ้อน
กินกาแฟประจำนะคะ
คือพอส่งตอนหกโมงสินะ
โอ้มันจังเย็นมันบ่อุ้ยหาน้ำก่อนนะ มันฮ้อน
น้ำ
คงจะ
มาก
ไม่มีเลย
เหนื่อยกับการเดินทางแหละเนาะ เหนื่อยกับการเดินทาง แล้วก็จะได้เดินทางอีกแล้ว กาแฟ ที พี Coffee นะคะ
นาเดียล้างถ้วยหรือยัง
เป็นไง
พีคอฟฟี่ค่ะ อร่อยมากค่ะ กลมกล่อมค่ะ
หอมไหม
หอมกลมกล่อม น้ำตาลน้อย
สำหรับคนที่จะดูแลสุขภาพเนาะ
ค่ะทานแล้วไม่อ้วนทานแล้วสวย
ไม่เป็นกาแฟเพื่อสุขภาพ
กาแฟเพื่อสุขภาพ เพราะว่าน้ำตาล ศูนย์เปอร์เซ็นต์
โอ้ยมันหอม หาน้ำมาใส่ก่อน เอาไปจาวน้ำกันนะ มันร้อน เอาไปจาวน้ำก่อนนะ
ก็คอย ก็คอยสุดเอา
อันนี้ก็คอคอกาแฟประจำอยู่แล้วนี่ก็เนาะ
เราเอาไปจาวน้ำก่อน
เพราะว่าต้องทำงานเข้ากะกลางคืนบ่
ใช่ค่ะทำงานเข้ากะกินกาแฟเป็นประจำค่ะ
ได้ลองชิมกาแฟของ ที พี Coffee แล้วเป็นยังไง
ใช่ค่ะ แต่ว่านี่เพิ่งลองชิมค่ะ
โอเคไหม
โอเคค่ะ หอมกลมกล่อมมาก
อืม เห็นแล้วอยากเลยนะคะเนี่ย ส่วนพ่อบ้านก็กินประจำนะคะ ส่วนลูกชายนี้โอ้ย ลูกชายนี้อย่าบอกเลยนะ เขาบอกว่ามาทีไรจะถามหาว่าแม่มี มาอีกไหมไหนไหนไหนของน้องวิว
น้ำเต็มแก้ว
เพิ่มพลังบวกเข้าไปอีกบ่ โอ้โห น้องวิวยกทีเดียวหมดแก้ว ตัว
เอาไปจากนำมา <laughs> มันหอน นะ
อ้าวกินกาแฟนอนบ่
กินให้มันได้แห้ง
กินแล้วก็ไปทำงานต่อ
กิน อ๋อคิดว่ากินแล้วนอน
ไปลุยงานต่อ
คิดว่ากินแล้วนอนเหมือนคนนี้ ที่ไหนได้เขานอนกล่อมลูก
นี่คือหลาน
เอาเอาส้มให้หลานกิน
อืม
เอามันหลับอยู่กับเฮ้ยมันกินบ่
เออพรให้มันลด
ป้าดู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 
เพื่อมันตื่นมาให้
หลับอยู่ก็จะให้หลานกินนั่นเนี่ย
ถ้ามาเบื้องมันดูดกลิ่นป่านนม
เอามันหลับอยู่นะ
อืม
โห
นี่ มาเบื้องนะแม่นี่
ฮะ
มาเบื้อง
หลับอยู่ก็กินบ่
กินดูดกินป่านนมจุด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 หุ่นหุ่นแซ่บ
เอา ฮะ อ่าหลับอยู่ก็ยังกิน
ตัวมันแซ่บเถอะเด้อ
เอาแม่นผึ่ง
อ่ะติดปะมันแหม
ก็ต้องเอามีดออกก่อนให้มันกินนะ
อ่า โอ้ทางโน้นก็กินกาแฟนะคะ นี่พ่อบ้านก็จะกินกาแฟประจำนะคะลูกชายยิ่งชอบ มาทีไรก็จะถามหา
รู้รู้เท่าน่ะ
ว่ามีกาแฟไหมแม่
รู้เท่าน่ะขี้หีย้อนกันนี่นะ
แต่ว่าคุณยายนั้นก็บอกประจำว่า กินข้าวอร่อยได้เพราะได้กินโกโก้ทีพีโกโก้นะคะ
ยังสิจ้าน้ำอยู่
โอ้กล่อมลูกกล่อมลูกหลับ
คล้ายๆมันจะ
หลับ ป้าก็ยังเอามาป้อนอีกโอ้ยกินแท้ลูกหลับอยู่ก็ยังกินเนาะลูกเนาะ
ก่อน ให้หลานกินอร่อย
อาจารย์เดิน นอนอยู่ปลูกเราบ่
ปลุกเอาเพราะมันให้คันแฮวมัน
เอ้ามื่นตาแล้ววะลูก ในที่สุดก็ไปเอาลูกขึ้นมาจนได้
โอนออกมาล่ะ
ตอนนี้ก็ส่งกาแฟนะคะกล่องหนึ่งนะคะหมดภายในหนึ่งวันนะคะป๊าด คนโน้นซองคนนี้ซองนะคะหมดเลยนะคะ
รีวิวไม่ได้กินเลยปะเนี่ย มันจะ
กินกินมื้อเดียวเบิดเลย
กินวันเดียว
มื้อมื้อต่อไปกินหยังวะเนี่ย
กินวันเดียวหมดเลยนะคะนี่หนึ่งซองนะคะ ที พี Coffee นะคะ
วิวโหแน่
อ้าว
มันก็สัก
ลาซา ดูพอ
มันหัวเราะที่พอเนี่ยพอเนี่ยเสีย
เราว่าเหมือนนะคะ
นาเดียนะคะ
อีหน่อย
หนาว
เราว่าเหมือนนะ
มาล่างนี่เลย
สายป่านนี้แล้วก็ยังหนาวอยู่เลยนะคะ
เหมือนนะ
นี่สายป่านนี้แล้วก็ยังหนาวอยู่เลย ยังห่อผ้าอยู่เลย
ไม่เลือกแอดอยู่หลานนี่อ๋อ้
โอ
อย่าซื้อคือหลาย
ตอนนี้ก็ส่งกาแฟ
รู้รู้สึกเหมือนว่าอยากมีน้องอีกแล้วนะเนี่ย
นะคะ ยังหนาวอยู่บ่ลูก
บอก เจ้าอยากได้น้องอีกใช่ไหม ทำไมจะ
อยากได้อยู่แต่ว่า
อ้าว
อันนี้ก็คือ เอฟซีถามมาเยอะนะคะใช่แม่นาเดียไหม
นาเดียจะเลี้ยงไหมหรอ
เลี้ยง
ใช่ค่ะนี่ก็คือแม่นาเดีย เนี่ย อันนี้นะคะคือแม่ลูกกันนะคะ ไม่ใช่ลูกของแอดนะคะ
อันนี้หอม
แต่ว่าแอด
อ้าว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 เอ้ยอยากเป็นพี่เลี้ยงแล้วนะคะ
หลานมือได้
ตอนนี้
โอ้
คนสวย
เพื่อแน่นะกระโดดแท้ หืม
ของเดีย
มันดีทั้งหมดบ่
อ่ะแล้วไหนของของขวัญพี่วิวอยู่ไหนอะของขวัญอ่ะ
อยู่บ้าน
ของขวัญสาววิวอยู่ไหน
อยู่บ้าน
โอ้
น้ำเย็นใช่ไหมอันนี้ก็เอา
อ่า
ตามหาแต่น้ำเย็นได้เลย
นี่คุณพ่อก็
เป็นยังไง
กินแล้วก็นอน
กินแล้วนอน
กินแล้วก็นอน
โอ้ยเขาไม่ได้ให้กินกาแฟนอน
ตื่นมากินกาแฟแล้วนะคะ
จักเดือนเนี่ยอันนี้
อ่ะเนี่ย
ก็คือ
สาม
อันนี้คือมันเป็นเรื่องจริงอยู่แล้วนะคะเพราะว่า
เอาอยู่บ่เอาอยู่บ่เบิ่งเอามาส้มมือนี่
อร่อยกลมกล่อม
เอาใหม่
อร่อยกลมกล่อม
นอนดีกว่า
เอฟ ซี ซื้อให้สั่งให้เอาให้แม่ดาแม่ดาก็จะเอามาให้
ยื่น
เอ่อพวกเรากินเราก็เขาเรียกว่าอะไรนะไม่ได้กินกาแฟตัวอื่นเลย
มันเย็น
เนี่ย
กินแต่ตัวนี้ตัวเดียวเลย
เออเพราะว่าแม่ไม่ได้กินกาแฟเอามาให้ลูกๆ
ใช่แม่ไม่ได้กินกาแฟมาให้ลูกๆ
เพราะว่าลูกแม่นั้น ไม่กินกาแฟก็ขยันอยู่แล้ว
โอ้เพิ่นกะยองเพิ่นละเนาะโอ้
นี่ <laughs> ขยันโดยสายเลือด
เพิ่นกะ โอ้
ปู่ย่าตาทวดพาขยัน ก็เลยขยัน
อืม อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ย น่ารักอะ มันมี
ตีนเท่าฝาหอยแหละนี่เขาบอกว่า
จุบก่อน
นี่แหละ ตีนเท่าฝา
ตดเลย
โต๊ดเอามาส้มมากินแล้วโต๊ดจะได้
หอย <laughs> เอาโห โอ้โห
มันทำแบบนี้แล้วพูดกันนะมาส้มมากินแล้วบอก
สำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอจบคลิปลง
ไปแล้วบอก
ถอดส่งขายาวออกเลย
แต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง กดติดตามให้แม่ดาแฟมิลี่ด้วยนะคะ
ถอดส่งขายาวอันนี้มันใส่ขาสั้นเฉย
ไปตอนนี้นะ
ฝาก
หมอลำตอนนี้นะ
เป็นกำลังใจให้แม่ดาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ อยากแล้ว อยากแล้ว อ้าปากแล้ว
เยอะไปเลย
โอ
เออแพมเพิร์สเต็มหรือเปล่า
้ เอออ้าปาก
แพมเพิร์สเต็มหรือ
เริ่มยิ้มแล้ว
อ้า
ยังคะ
เออ
หนูกินอะไรคะ
โอ้ยอยากดู